สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเฟิร์สครับจากช่อง The Peak นะครับ วันนี้ครับผมมีข่าวมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเลนส์ Sigma ตัวใหม่นะครับสองตัวด้วยกัน ตัวตัวแรกนะครับที่เราจะพูดถึงกันครับก็คือเจ้าตัว Sigma นะครับยี่สิบสี่มิล f สอง ครับ DGDN Contemporary นะครับแล้วก็ตัวที่สองครับเป็นเลนส์ที่ผมบอกว่าเป็นเลนส์ที่น่าสนใจมากๆเลยครับก็คือเจ้าตัว Sigma เก้าสิบ มิล f สองจุดแปด นะครับ DGDN นะครับ Contemporary นะครับก็ทั้งสองตัวนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับมาพูดถึงซีรีส์เลนส์กันก่อนนะครับของทั้งสองตัวครับทั้งสองตัวนะครับจะอยู่ในซีรีส์นะครับที่เป็น DGDN นะครับหรือว่าเป็นสำหรับกล้องนะครับ mirrorless ครับ full frame เนอะซึ่งทั้งสองตัวนะครับก็จะรองรับนะครับเจ้าตัว Sony E mount นะครับที่เป็น full frame นะครับแล้วก็ Panasonic นะครับที่เป็น L mount ครับโดยซีรีส์รองลงมานะครับก็จะเป็น L series ครับซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับที่เพิ่งมานะครับในระยะประมาณ สอง ปี ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเลนส์เจ้าตัว สี่สิบห้า มิลนะครับแล้วก็จะมีสามสิบห้า มิล ยี่สิบสี่ มิล แล้วก็เจ้าตัว หกสิบห้า มิลออกมานะครับอย่างตัวนี้ที่เราใช้อยู่นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Sigma นะครับ สามสิบสอง มิล f สอง นะครับ DGDN L นะครับ Contemporary ครับซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นในซีรีส์ L ถามว่าซีรีส์ L คืออะไรหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักในตัวซีรีส์ L นะครับทาง Sigma นะครับได้ให้ข้อจำกัดความนะครับง่ายๆว่ามันคือ Premium Compact Prime ครับอ่า Premium Compact Prime คือมันเป็นเลนส์ที่มีลักษณะที่สวยงามน่าใช้นะครับแต่ก็มีขนาดครับที่ compact โดยคุณภาพนะครับของตัวตัว L Series นะครับทาง Sigma Frame นะครับมันจะไม่ต่างจากเลนส์ในซีรีส์ทั่วไปนะครับแต่มันจะมีความพรีเมียมนะครับมีความ compact มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ถ้ารูรับแสงนะครับมันจะไม่ได้โหดนะครับ f หนึ่งจุดสอง f หนึ่งจุดสี่ เหมือนเจ้าตัวอื่นๆนะครับจากเลนส์ค่ายเช่น Art อะไรพวกเนี้ยแต่ซีรีส์ Premium Compact ตัวนี้นะครับก็จะมี f นะครับตั้งแต่พวกประมาณ f สอง นะครับ สองจุดห้า สองจุดแปด อะไรประมาณนี้ครับเพื่อทำให้ขนาดนะครับในตัวเลนส์มันเล็กลง โดยทาง Sigma นะครับได้เคลมนะครับว่าเจ้าตัว ยี่สิบสี่ มิล f สอง ตัวใหม่นะครับจะมีความ serious นะครับด้านคุณภาพนะครับมากกว่าเจ้าตัว ยี่สิบสี่ มิลนะครับ f สองจุดห้า ตัวเดิมก็คือจะมีคุณภาพนะครับที่ดีกว่าเดิมมีขนาดใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยนะครับแต่ดีไซน์อะไรพวกนี้ครับก็ยังสวยเหมือนตัวเดิม ส่วนเจ้าตัว เก้าสิบ มิล f สองจุดแปด นะครับที่เปิดตัวออกมาใหม่เช่นกัน ตัวนี้ครับจะอยู่ในซีรีส์ที่เป็น lightweight เลยแล้วก็ compact นะครับคือตัวนี้จะมีการ optimize นะครับเพื่อมาให้นะครับเพื่อมีความ lightweight นะครับมากกว่าเลนส์ทั่วไปครับเพราะว่าน้ำหนักนะครับของเจ้าตัวเลนส์ Sigma ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณไม่ถึง สามร้อย กรัม ก็ถือนะครับว่าเป็นเลนส์นะครับที่มีน้ำหนักที่เบามากๆเลยครับมาพูดถึงจุดเด่นนะครับเจ้าตัว Sigma นะครับ ยี่สิบสี่ มิล f สอง DGDN Contemporary ตัวนี้นะครับเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ที่ทางของอ่าทาง Sigma นะครับได้เคลมว่ามันจะมีคุณภาพนะครับใกล้เคียงเจ้าตัว สามสิบห้า มิล f สอง ที่ผมกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้เนาะเนี่ยเนี่ย คุณภาพมันดีมากเลยทั้งโฟกัสโฟกัสอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมี คุณภาพอย่างที่บอกไปนะครับที่ดี แล้วก็มีค่ารูรับแสงนะครับที่สามารถใช้งานได้แบบสบายๆนะครับก็คือให้มาที่ เอฟ สอง นะครับแล้วก็ฟีเจอร์ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างหลักๆเลยฟีเจอร์ของมันนะครับคือความสวยคุณภาพครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมันจะมีเจ้าตัว magnetic cap นะครับก็คือถ้าคุณใช้เจ้าตัวเลนส์ Sigma พอดีผมไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นฝาแบบแม่เหล็กครับแล้วมันสามารถแปะเข้าไปเจ้าตัวหน้าเลนส์ได้เลยทำให้เราไม่ต้อง หนีบหนีบเลนส์อะไรพวกนี้นะครับเวลาใช้งาน โดยเจ้าตัวสเปคนะครับของเจ้าตัว Sigma ยี่สิบสี่ มิลนะครับ เอฟ สอง DG DN ตัวนี้นะครับจะมีชิ้นเลนส์ครับทั้งหมด สิบสาม ชิ้นนะครับแบ่งเป็น สิบเอ็ด กลุ่มเลนส์ครับโดยจะมีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับก็คือเจ้าตัว เอฟ แอล ดี นะครับหนึ่งชิ้นครับ เอส แอล ดี นะครับสองชิ้นครับแล้วก็ Aspherical นะครับทั้งหมด สอง ชิ้นครับทั้งหมดนะครับชิ้นเลนส์พิเศษนะครับจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นกันเลยทีเดียวไดอะแกรมตัวนี้นะครับก็ให้มานะครับทั้งหมด เก้า ใบครับก็ถือว่าเป็น bokeh นะครับที่ค่อนข้างจะกลมเลยนะครับแล้วก็ค่ารูรับแสงนะครับจะอยู่ที่ เอฟ สอง นะครับถึง เอฟ ยี่สิบสอง ครับก็เป็นค่ารูรับแสงนะครับที่มาตรฐานนะครับส่วนความแคบของมันก็ผมถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับเลนส์พวกนี้แล้วนะครับระยะโฟกัสใกล้สุดของตัวนี้นะครับอยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับจุดห้าเซนติเมตรนะครับอัตราขยายนะครับอยู่ที่หนึ่งต่อหกเจ็ดนะครับก็ถือว่าเป็นอัตราขยายที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับมากกว่าเลนส์ทั่วไปนะครับ filter size ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หกสิบสอง มิลนะครับก็จะใหญ่กว่าเจ้าตัว เอฟ สามจุดห้า ตัวเดิมพอสมควรเลย แล้วก็น้ำหนักตัวนี้นะครับสำหรับ เจ้าตัว L mount version นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า กรัมครับส่วนใครนะครับที่เป็นสาวก E mount อย่างผมนะครับน้ำหนักนะครับจะเบาอยู่กว่า ห้ากรัมนะครับก็คือ สามร้อยหกสิบ กรัมนั่นเองครับโดยรอบๆตัวนะครับของเจ้าตัว Sigma ยี่สิบสี่ มิล เอฟ สอง ตัวนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัว Aperture Ring นะครับมี Focus Ring นะครับมีลักษณะนะครับใกล้เคียงกับเจ้าตัว สามสิบห้า มิล เอฟ สอง นะครับที่ผมได้บอกไปแล้วนะว่าผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็มาพูดถึงอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัว Sigma เก้าสิบ มิลนะครับ เอฟ สองจุดแปด นะครับ DGDN นะครับ L Series ตัวนี้นะครับถามตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ที่ดีไซน์มานะครับให้ค่อนข้างจะ compact มากๆนะครับ โดยมีระยะเลนส์นะครับที่ค่อนข้างจะ tele นิดนึงครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการถ่ายแบบพอร์ตทง portrait อะไรเงี้ย ตัวนี้ครับค่อนข้างจะเหมาะมากๆเลย แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมีระยะโฟกัสนะครับที่ค่อนข้างจะใกล้นะครับ จะใกล้กี่เซนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สเปคกันเลยเนาะ โดยสเปคนะครับของเจ้าตัว Sigma เก้าสิบ มิลตัวนี้นะครับจะมีชิ้นเลนส์นะครับทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นครับ แบ่งเป็น สิบ กลุ่มเลนส์นะครับ มีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับ ห้า เอส แอล ดี นะครับ แล้วก็ Aspherical นะครับทั้งหมด หนึ่ง ชิ้นครับ รวมชิ้นเลนส์พิเศษนะครับจะเป็นทั้งหมด หก ชิ้นไดอะแฟรมของตัวนี้นะครับก็จะมีเก้า blade ครับก็คือ bokeh ครับอย่างที่บอกไปนะครับจะมีความกลมค่อนข้างจะมากนะครับแล้วก็ระยะโฟกัสนะครับที่ใกล้สุดตัวนี้นะครับกับเลนส์เก้าสิบ มิลนะครับตัวนี้ครับจะอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรด้วยอัตราขยายนะครับหนึ่งต่อห้านะครับก็ถือเป็นอัตราขยายนะครับที่มากกว่าเลนส์ทั่วๆไปนะครับโดยปกตินะครับก็จะมีประมาณแบบหนึ่งต่อแบบหนึ่งต่อสิบ อะไรแบบนี้นะครับโดยเลนส์ทั่วไปเนาะโดย filter size ของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลครับแล้วก็น้ำหนักนะครับของเจ้าตัวเลนส์ Sigma ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า กรัมครับก็เป็นเลนส์ซีรีส์นะครับที่มีน้ำหนักเบานะครับค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว โดยราคาเลนส์ของทั้ง สอง ตัวนะครับทั้ง ยี่สิบสี่ มิลนะครับแล้วก็ เก้าสิบ มิล เอฟ สองจุดแปด นะครับราคานะครับจะเปิดตัวนะครับมานะครับอยู่ที่ หก ร้อยสามสิบเก้า เหรียญครับ หรือว่าประมาณ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้นครับ ส่วนประเทศไทยครับก็ต้องรอประกาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทาง Sigma ประเทศไทยนะครับจะประกาศราคาครับมาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะวางขายนะครับในช่วงไหนครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับของเจ้าตัว Sigma นะครับ ยี่สิบสี่ มิล f สอง นะครับ DGDN ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Sigma เก้าสิบ มิลนะครับ f สองจุดแปด DGDN ตัวใหม่ครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วกด Subscribe นะครับให้ผมช่อง The Peak ด้วย ส่วนวันนี้ครับผม First นะครับจากรายการ The Peak Talk นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ